พระศรีอริยเมตไตรนี่ ท่านได้ลักษณะมหาบุรุษนะ สวยกว่าในภาพนั่นอีก
โอ้
มากกว่า ที่เราน่าจะหล่อขึ้นมาเนาะ
ครับ
เอาอีกแล้วมิสเตอร์โปรเจกต์เอาอีกแล้ว
ดีครับดีครับ
นี่เนาะ
ครับ
ไว้ระลึกนึกถึงท่าน แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ลักษณะมหาบุรุษมี อยู่ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะ เราจะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ก็ได้ พระองค์ก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือพระองค์หน้าหน้านี้ก็ได้
ครับ
ลักษณะมหาบุรุษ เหมือนกันต่างแต่ขนาด
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่า พระองค์นั้นจะบังเกิดขึ้นในยุคไหน ยุคกับไขลงตอนปลาย กายก็เล็กลงหน่อย
ครับ
กับไขลงตอนต้นก็กายใหญ่ นี่นะอายุยืนกายใหญ่ แต่ เหมือนกันหมดเลย ลักษณะ หมายถึงกายปกติไม่ใช่ กายปาฏิหาริย์ของท่านนะ กายปกติ นี่เนาะ โอ้ <laughs> มันน่าศึกษาเนาะในฐานะเราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันวิทยา ว่าบารมีสามสิบทัศ ก่อตัวมาเป็นกายลักษณะมหาบุรุษได้อย่างไร
อ๋อ
อ้าว อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
อย่าไปรู้เลย
อ่า
<laughs> กลัวอยากเป็นนะสิ
อ๋อ อยาก
เออนี่นะ <laughs> นี่นะ ปัญญาธิกะพุทธเจ้าก็ดี ศรัทธาธิกะพุทธเจ้าก็ดี วิริยาธิกะพุทธเจ้าก็ดี ล้วนมี ลักษณะกายมหาบุรุษทั้งสิ้น เออ สร้างบารมีอย่างน้อยก็ยี่สิบสงไขยแสนมหากัป สี่สิบสงไขยแสนมหากัป แปดสิบสงไขยแสนมหากัป นี่นะ นี่อย่างน้อยยี่สิบเนี่ยเราก็ได้ละ สงไขยแสนมหากัป แต่ว่าก่อตัวอย่างไรนี่สิ
ครับ
บารมีสามสิบทัศ เออ
โอ้
แล้วไปเอากายนี้มาได้อย่างไร
เออ
เออ บารมีสามสิบทัศประกอบกายมหาบุรุษขึ้นมาได้อย่างไร
โอ้
นี่เนาะ อะไรทำไมเนี่ย กับหนึ่งมีได้ไม่เกินห้าพระองค์
โอ้
นี่นะ บางกับก็ สามมั่งสองมั่งหนึ่งมั่ง ไม่มีมั่ง
ครับ
โอ้โห นี่เนาะ กับที่ไม่มีก็โอ้น่าสงสาร
ครับ
นี่นะ มีที่จะมากห้าเนี่ย เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ประกอบ อีกละ
อ่า โรงเรียนอนุบาลครับโรงเรียนอนุบาล
อ่ะเดี๋ยวจะถือสาเลยเดี๋ยว
โรงเรียนอนุบาลครับ
ฮะ
ชอบ
ชอบเรื่องอะไร
ชอบครับ แค่ฟังฟัง
คือถ้าชอบมีความทุกข์ก็ไปดูช่องอื่น <laughs> นี่นะนี่นะ ต้องไปถามหัวใจพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา อันนี้นะ
ครับ
อืม ครูวิทยาต้องพูดแทนท่าน
ครับ
ถ้าท่านอยู่ท่านก็คงไม่พูดอ่ะ
ครับ
พูดแล้วเดี๋ยวก็จะเอาจับไปนัดยา
เออ
นัดยาสมัยก่อนคือเขาจะหาว่า วิปริตอะไรต่างๆเหล่านั้นจิตวิปลาส สัญญาวิปลาส ต้องรักษาด้วยการนัดยานะ แต่ตอนนี้ท่าน อยู่ดุสิตบุรีแล้วนี่นะ ครูไม่ใหญ่ไม่เกี่ยว
ครับ
นี่
ที่จัดการ พูดได้พูดแทนได้
<laughs> เนาะ
ครับ
เออ ท่านตั้งใจจะไปเอากายมหาบุรุษ ให้ ทุกทุกคนเลยล่ะ
สาธุ
อ๋อ
โอ้
เนี่ยทำไมเราต้องหล่อท่านด้วยทองคำเพราะไม่มีเพชร
โอ้ ก้า
เออ <laughs> เพราะ มโนปณิธานของท่านนี่ใครจะไปกล้าคิดอย่างนี้
โก้
แต่ที่ท่านคิดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นท่านเป็น Mister Project อย่างครูไม่ใหญ่
เอา
แต่เพราะว่าท่านสาวไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ
นี่นะ ดูตั้งแต่กายหยาบเดี๋ยวมันจะไปนา
ต่อครับต่อเวลาต่อเวลาได้
อ่ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวสอบหรือเปล่าจะได้เป็นหัวพระลูกชาย
สอบเสร็จแล้ว
แล้วจะจะสอบกันอีกไหม
มันไม่ต้องสอบยกชั้นแล้วครับ
อ่ะเอายกแล้วเหรอ อ๋อก็เหรอ งั้นอันแน่แน่ใจนะ
แน่แน่ใจ
อันนี้ตั้งให้ชัวร์ซะก่อนเรามาฟังภาษีอ่านดีกว่า
อ้าว
ต้องตกลงกันนิดเดียวนะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ถึงไหนจำไม่ได้ละ
อนุโมทนาโอ้ สาวเลย
สาวจากกายหยาบ ที่ ตัวถังบุบบุบีเนี่ย นี่เนาะเออ เข้าไปนี่นะ อ่า เอาคนไปค้นคนแล้วก็ไปพบคนอยู่ในคนของคน
ครับ
เออคือเอาตัวท่านเนี่ย ค้นไปเจอกายละเอียดข้างในนี่นะ อ่า ท่านรู้จักตัวของท่านแล้ว
ครับ
ในระดับหนึ่ง นี่เนาะ ก็นำตัวเองได้สอนตัวเองได้ ก็นิ่งต่อไปเรื่อยๆ ไปพบกายข้างในเรื่อยโอ้ทำไมสวยขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ไปเรื่อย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 
โอ้
นี่นะสาว ไปหาเหตุ พอคล่องพอชำนาญเชี่ยวชาญท่านก็สาว ไปเรื่อยๆ ไปดูกายมหาบุรุษ ได้มาอย่างไร
อ๋อ
อ่า มีบารมีสามสิบทัศ
อ่า
นี่เนาะ
ครับ
ครูไม่อย่าเป็นห่วง พระลูกชายพระธรรมทายาทนั่นดิ ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย กลัวติดใจอ่ะ
อ่า
แล้วไม่สึกนี่ที่จะทำไง
สา
นี่ยอมไปเป็นสมภารวัดต่างๆเนี่ย
สา
กลัวไอ้ตรงนี้เท่านั้นแหละ
อ่า
เลยอย่าไปเล่าเลย
อ้าว
อืม
นี่ไงติดใจ ติดใจ
อ๋อติดใจแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ พ่อนี่มีแต่ให้ นี่นะ ก็มีอุปบารมีอีกสิบทัศ
ครับ
ขั้นกลางใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
คือสร้างให้ยิ่งยวดขึ้นไปอีกคล้ายๆเอามากลั่นให้มาเคี่ยวข้น
ครับ
เนาะ แล้วก็ ไปอีกสิบทัศปรมัตถบารมีเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ
ในการสร้างสิบอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
นี่เนาะ อ๋อใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อพระลูกชายยืนยัน
สา
นี่เป็นกองเชียร์นี่นะ <laughs> นี่ไง ก็จะไปดูผังเหล่านี้เนาะ เอามาให้
อ๋อสา
ในขณะที่พวกเรายังไม่ได้คิดเลย ยังไม่ได้คิดเลยสักคนเนี่ย
ใช่
ยังไม่เคยคิดเลย
ใช่
เคยคิดบ้างไหม
ไม่เกิด
ก็แล้วนะสิ แต่พระเดชคุณหลวงปู่คิดแทนให้
โอสา
อ่า
โอ
พระกายจริงๆของเราไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
อ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนี้
เออ
นี่เนาะ
ครับ
เรามาฟังเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ
อ้าว <laughs> นี่นะ เอาทวนนิดหนึ่งนะ เป็นความอัศจรรย์แห่งยุคพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้มีปรากฏในคัมภีร์ไตรภูมิโลกกับวินิจฉัยซึ่งสามารถจำแนกเป็นหัวข้อของเราได้อย่างน้อยหกประการดังต่อไปนี้ นี่ของเมื่อวานนะจ๊ะ คือความอัศจรรย์ลำดับหนึ่งในแก่เรื่องสภาพเศรษฐกิจและสังคม เราในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้น อย่าลืมว่าผู้มีบุญนี่นะจ๊ะมาสร้างบุญตามท่านมาเยอะแยะเลย ก็จะลงมาเกิดกันจนตรึมเต็มแผ่นดินเลย
โอ้
จนเป็นผลทำให้โลกในยุคนั้น มีแต่สันติสุข
ครับ
แล้วก็จะไม่มีการรบราฆ่าฟันกันเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะบุคคลในยุคนั้นจะมีศีลธรรมประจำใจและก็มีความรักใคร่ฉันพี่น้อง มองกันด้วยความเอื้ออาทร
ครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจทหารหมดยุคหมดสมัย
เออ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
โลกอย่างนี้นะจ๊ะที่ไม่มีพรมแดน นี่เนาะ ไรพรมแดนเขาเรียกอะไรนะจ๊ะโลกาเลยนะ
โล
โลกาวิบัติ
วิวัฒน์
อ๋อพิวัตร อ๋อ งั้นเนาะอ๋อ ก็ลืมไปนะ โลกในยุคนั้นประชากรบนโลกจะมีจำนวนมาก จะสร้างการบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกัน แต่ถึงกระนั้นก็ใกล้ๆกันเหมือนยุคนี้แหละ แต่ถึงกระนั้นนี่นะจ๊ะ อาหารการกินกลับอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดสนเลยแม้สักนิดเดียว พูดง่ายๆคือเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมี นี่เนาะ และบ้านเมืองก็สวยงาม มากๆทีเดียว เมื่อวานนี้เราก็จบตอนนี้ อ่าวันนี้เรามาเริ่มใหม่นะ นี่เห็นไหมขณะในเรายังไม่ได้คิดเลยเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเนี่ย
ใช่
นี่เนาะ ไม่ได้จะไปโกรธใครเลยเนี่ย เขาไม่ใช่คนไม่ดี
อ่า
มนุษย์ไม่ใช่เป็นศัตรูกันแต่เขาไม่รู้ต่างหาก
ใช่
อ่า เขาไม่รู้ต่างหากไม่ใช่เขาไม่ดี นี่เนาะเขาไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นมนุษย์กับมนุษย์ไม่ใช่ศัตรูกัน เหมือนหุ่นให้บุญและบาปเชิด แต่ศัตรูที่แท้จริงนั่นแหละมารแหละ ซึ่งเราได้ยินแต่ชื่อ แต่ตัวเป็นๆก็เป็นยังไง เราไม่เคย รู้เรื่อง พระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย สอนได้ เออ อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากเห็นไหม
อยากเห็น
ต้องบวชไม่สึกอ่า
สา
นี่นะ มหัศจรรย์นี่ โลกในยุคนั้นจะปราศจากความเหลื่อมล้ำทางสังคม คืออืม จะไร้ซึ่งอภิอัครมหาเศรษฐีผู้รวยล้นฟ้าอยู่เพียงผู้เดียว และก็ไร้ยาจกวณิพกผู้ยากไร้
โอ้
เพราะว่าทุกคนที่เกิดมาในยุคนั้นจะมีรูปสมบัติ รูปร่างสวยงาม แข็งแรงอายุยืน ไร่เลี่ยกัน ทรัพย์สมบัติเลอ ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน
โอ้
คุณสมบัติเลอ ก็เช่นเดียวกัน
โอ้
เออ นี่เนาะ หล่อรวยสวยฉลาด
สม
สมปรารถนาเนี่ย ไร่เลี่ยกันเลยตามกำลังแห่งบุญที่สร้างมาแต่ว่าไร่เลี่ยกัน นี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้เข้าเนี่ยไล่เลี่ยกันอย่างนี้เนี่ย อิสาหรืออิจฉาเนี่ยริษยานี่ก็ ไม่มีไม่มี ไม่มีอารมณ์เลย นี่ มีแต่อารมณ์ว่าช่วยไปใช้หน่อยเถอะ บอกว่าอย่าอย่าขอร้อง มันเป็นความทุกข์ใจยิ่งที่จะเอาสมบัติมาให้ผมโอ้ เออผมจะให้คุณต่างหาก แต่ไปคิดอย่างนี้เนาะเออ เอาคนละยุคกันเลยนะนี่นะ ยุคนี้นี่นะ นี่คนละเรื่องกันนะ อีกทั้งโลกในยุคนั้นเนี่ย จะไม่มีคนประเภท homeless หรือคนอนาถาเข็นใจ ไม่มีที่อยู่อาศัย เพราะของกินของใช้ผ้านุ่งห่มในยุคนั้น โอ้ ผลิตมาจากต้นไม้ นะจ๊ะ ต้นไม้เป็นผู้ให้ นี่จ้ะ คือต้นไม้สามารถบันดาลให้ ใครต้องการสิ่งใดก็ตาม จะรู้ใจนะ นี่จ้ะ จะบันดาลสิ่งของต่างๆตามที่ตนเองปรารถนา โลเซลลูลอยด์แล้ววืดมาเลยอ้าว งี้นะ ดีไหม หรือบอกไม่เอาซาเล้งเอามา เอออย่างนี้นะ โอ้อะไรอะไรก็ นี่นี่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ โออิชิเออนี่นะ แต่มันไม่ได้ออกมาทางปลายเก่งนะ อ่ะบอกเดี๋ยวก็รู้สิ ออกมาจากกลางต้น อ่าเอออืม แต่ไม่ใช่ไปยกจุดธูปแล้วยกมือไหว้ต้นไม้แบบยุคปัจจุบันนี้นะมันคนละต้นกัน นั่นนะ นี่มันต้นไหนแล้วล่ะแล้วไปขูดขอหวยเลย ไม่ต้องไปขอลูก นี่เดี๋ยวจะบอกให้ แต่แทงผิดแล้วจะมาว่ากัน พวกบ้าหวยนะ ต้นกัลปพฤกษ์ที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง อย่างสมัยพุทธกาลของเรา ที่ผ่านมาเนี่ยจะ มีเฉพาะที่บ้านของท่าน
โชติกะเศรษฐี
โชติกะเศรษฐีโอลี่ แต่นี่มีทุกบ้าน หรือทุกหนทุกแห่ง ออกจากบ้านมันก็เจออีกกลุ่มเออเจอแต่สิ่งที่ทำให้สมปรารถนา นั่นก็กระลาพฤกษ์นี่กระลาพฤกษ์บ้านหัวหน้าชั้นก็มีเอออย่างนี้นะ alert ไปอย่างนี้ alert เต้เลยเอออย่างนี้ ไปเกิดในยุคนั้นเรียกว่าเป็นยุค perfecto perfect มากเลยนี่นะอันนั้นนะดังนั้นคำว่าเศรษฐกิจตกต่ำหรือภาวะข้าวยากหมากแพง อย่างที่ที่เราเจอปัจจุบันนี้ ไปถ้าไปพูดให้เขาฟังนะ กำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยเออนี่นะ ไม่มีไม่มีไม่รู้จัก นี่เนาะ นี่ไม่รู้จัก นอกจากนั้นคนที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตร จะเป็นคนที่พรั่งพร้อมและบริบูรณ์ไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันประณีต ถ้าดูเผินๆก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆดังชาวสวรรค์ นี่นะ คือแลดูงดงามหมด ได้ยินแต่เสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยอร่อยสัมผัสอันประณีตนี่เนาะ เพราะฉะนั้นคนในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย จะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม และดูเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา นี่นะ แม้คนที่กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต ช่วงสักเจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่าปีอย่างงี้นะ พออายุขัยเฉลี่ยแปดหมื่นปีอย่างเงี้ยเออ ร่างรอย วัยประเภทที่เห็นรอยสกุณานี่นะ อ่า หรือรอยยับรอยย่น หรือสิวฝ้านี่กระดำและกระด่างนี่เออ จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นแต่ของสวยๆงามๆอย่างนั้น นี่ เอาอีกไหม นี่นะ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปพลิกชีวิตด้วยบุญทอดกฐินเลย
ต่อนะ
ในยุคนั้นเนี่ย จะไม่มีคนพิการทางร่างกาย พิการทางร่างกายเนี่ยที่ไม่สมประกอบ หรือแม้แต่พิกลทางจิตใจ <laughs> ก็ไม่มีไม่มีนี่นะ แม้สักคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าไปเกิดก็ให้เรา นี่นะเป็นสักคนหนึ่งเถอะ หมดสิทธิ์อ่าหมดสิทธิ์ นี่เขาจัดหลีกไปอยู่ยุคอื่น <laughs> ด้วยอานุภาพแห่งบุญว่ายุคนี้โลกในยุคนั้นเนี่ยออลลี่เฉพาะผู้มีบุญ คนพิกลพิการต้องไปเกิดยุคอื่นเอองี้นะ นู่นเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย <laughs> งี้นะ ดังนั้นน่ะคนหูหนวกตาบอดง่อยเปลี้ยเสียขาใบ้บ้าปัญญาอ่อน ด้วยวิบากกรรมดื่มน้ำเมา หรือวจีกรรมหรืออะไรต่างๆนานา ไม่มีโอกาสไปเกิดในยุคนั้นเลย จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่น้อยเพราะทุกคนล้วนดูดีสมส่วนสง่างาม ดูเจริญตาพาเจริญใจเออเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะ ยุคนั้นเนาะ อืมนี่เนาะ อยากไปสู่ยุคนั้นกันไปเลย
อยาก
อ่านี่นะหรือเราจะดึงยุคนั้นมาสู่ยุคนี้เออ
อ่า มาดึงมา
นี่
ดึงมา
เออแล้วก็เป็นสองยุคร่วมสมัย
อ๋อ
อ่านี่เนาะ
ครับ
ถ้าทุกคนในโลกให้ความร่วมมือกัน นี่นะ ด้วยการไม่ต้องทำอะไร
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย และก็มาพร้อมใจกันนี่ change the world
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้แบบพลิกโลก
ครับ
อย่างนี้เนาะ อ่า แล้วก็กลับมองกลับเข้าไปหาตำแหน่งที่ตั้งดังเดิมของใจเรา ก่อนจะหลุดออกมาจากเนี้ยอยู่ตรงไหนมีสภาวะเป็นอย่างไรให้ไปรู้จักแหล่งแห่งความสุขที่แท้จริงที่แท้จริงของเราทุกๆคนในโลกเสียก่อน
ครับ
มีสิทธิ์ นี่นะ เออที่จะเชื่อมสองยุคเป็นหนึ่งเดียวกันได้
ครับ